ติ๊กตอก ประเทศซาอุดีอาระเบีย ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กาตาร์เยเมน ที่ผมไปสัมผัสนี่นะครับ ท่านที่เคารพ เชคของเขาหรือเจ้าชายของเขานี่ไม่ได้มีองค์เดียวนะ เราอย่าเอามาตรฐานของประเทศไทยไปเทียบเคียง แถวนั้นนี่เขาจะมีเจ้าเยอะมาก แม้จักรพรรดิคาลิฟาแห่งดูไบ ดูเหมือนจะใหญ่อยู่คนเดียวนะ แต่พอเมืองมาร์คทูมที่ผมไปนอนนำนักกีฬาไทยไปคว้าเหรียญทองชนะเลิศได้ถ้วยมามากมายนี่นะครับ ในฐานะ เลขาธิการสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ผมก็ได้สัมผัสกับเจ้าของเขาตั้งแต่ลงสนามบินแล้วครับส่งขึ้นโรงแรม กินข้าวหมกไก่หมกเนื้อนี่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นคนที่ไปมาเนี่ยจะรู้มันไม่มีหรอกในตำราวิชาการที่ครูบาอาจารย์สอนเด็กโกหกเด็กท่องจากตำรา สายสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับซาอุดีอาระเบียก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกันนะครับ คนละกลุ่มคนละพวกมีการหนุนหลังกันเรื่อยมาจนถึงตุรกีในวันนี้นะครับ สายรัสเซียสายจีนสายอเมริกามันปะปนกันอยู่ทั้งนั้น ซาอุดีอาระเบียเองทุกวันนี้ก็มีพรรคพวกไม่ค่อยจะไว้วางใจ ว่า เป็น แขกทุนนิยมแขก CIA อะไรทำนองนั้นแหละครับ ซึ่งมันก็ต้องไปศึกษากันลึกๆ แล้วการที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยหน่วยโฆษณาชวนเชื่อไปเที่ยวทำอะไรต่ออะไรพิสดารเนี่ย มันก็ไม่ค่อยถูกค่อยต้องนะ เจ้าของ อาหรับที่มาต้อนรับเราเนี่ยถ้าสนิทกันมากเขาเอาจมูกต่อจมูกชนกันนะ แต่ถ้าสนิทกันไม่มากก็จับมือแล้วก็แตะแก้มกันนิดหน่อย ไม่ถึงกับ ชนจมูกกัน อันนี้เป็นประเพณีของเขา เราอย่าไปเที่ยวยกมือโว่งมือไหว้อะไรเขานะ บางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่ให้เกียรติกัน ในอดีตจักรพรรดินีวิกตอเรียของอังกฤษโมโหทูตไทยนะที่นำคนไปคลานต่อหน้าพระองค์เนี่ยท่านว่าเป็นคนหรือสัตว์กันแน่เนี่ยมาหาฉันฉันไม่ต้อนรับแล้วฉันกลับดีกว่า นั่นก็เป็นเรื่องใหญ่ และไทยเราก็ไปคลานนโปเลียนที่3ซึ่งเป็นหลานของจักรพรรดินโปเลียนเขาก็หัวเราะเยาะกันทั้งฝรั่งเศส อันนี้คือเรื่องจริงที่ผมไปสัมผัสมาจริง และผมนี่มอบเหรียญทองเหรียญเงินนักกีฬาที่ชนะเลิศร่วมกับเจ้าของประเทศต่างๆแทบทุกประเทศในบริเวณตะวันออกกลาง แต่ประเทศไทยนี้มันชี้หน้าคุณเป็นใครก็ผมบอกแล้วเลขาธิการสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย